สวัสดีครับ พบกับเรียวอีกครั้งนะฮะ คลิปที่แล้วเรียวแนะนำวิธีติดตั้งกระจกเลนส์กล้องนะครับผมมาคลิปนี้เราจะแนะนำวิธีถอดเลนส์กล้องนะฮะโอเค step ง่ายๆ step แรกเราก็ ใช้ นิ้วโป้งเนี่ยฮะกับนิ้วชี้ของเราจะขอแบบคนที่มีเล็บหน่อยเนาะมันจะแกะได้ง่ายครับผมมาดูกันนะผมเริ่มเลยครับผม step แรกกดลงไปเลยฮะ งัดขึ้นมาเลยฮะแค่นี้ฮะ2แล้วก็วงที่3ครับ แค่นี้ฮะ ง่ายมากๆฮะหลังจากที่เราถอดเสร็จนะครับถ้ามันมีคราบเราก็สามารถใช้สกอตเทปแบบ ใสๆดึงออกได้เลยฮะ แต่ถ้ามันมีคราบมากเราก็สามารถใช้แอลกอฮอล์แพดครับผม เช็ดออกได้นะฮะ เช็ดไปเลย เช็ดจนกว่าจะสะอาดนะฮะหลังจากนั้นเราก็ใช้ผ้านะฮะผ้าที่สะอาดหน่อยนะฮะผ้าเช็ดเลนส์เช็ดออกได้เลย นี่ครับผม เป็นวิธีที่ง่ายๆใครๆก็ทำได้วันนี้เรามาแนะนำวิธีแกะเลนส์ทำได้ด้วยตัวเองครับวันนี้สวัสดีครับ